ท่านประธานที่เคารพครับ ผมครูมานิตย์ สังข์พุ่ม ผู้แทนพรรคเพื่อไทย จากจังหวัดสุรินทร์ ซึ่ง ด้วยความเคารพท่านประธานผมขออนุญาตอภิปรายเท่าที่เวลาท่านประธานให้แต่ถ้าเหลือไปสักนิดหน่อย เพราะว่า ข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยผมเห็นน้องๆผมเพื่อนผมใน พรรคเพื่อไทยนี่อภิปรายกันดีทุกคนโดยเฉพาะคนล่าสุดนี่ น้องน้ำผมเนี่ย ก็ได้แสดงทางด้านวิชาการไปหมดแล้วแต่ผมอยากจะเอาความจริง มาให้กับสภาแห่งนี้ฟัง แล้วเลยไปถึงพี่น้องประชาชนคนที่อยู่ที่บ้านด้วย ท่านประธานที่เคารพครับ เรื่องให้สภาพิจารณาให้ความเห็นชอบ กับการทำประชามติ แล้วส่งให้กับคอรอมอนั้นเนี่ย ผมเชื่อว่า ทุกคนเห็นด้วย แต่มีความต่าง แต่ถ้าถามว่าผมนี่เห็นด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม ท่านประธานเชื่อไหมในสองเดือนที่ผ่านมานี่ เมื่อวานเนี่ย ผมรับโทรศัพท์จากชาวบ้านมาว่า ครูมานิต ข้าวตอนนี้ออกแล้วกิโลละสิบบาท ยางเริ่มลดราคาอีกแล้ว แต่โชคดีหน่อย ท่านนายกเศรษฐา ลดค่าน้ำมันให้ ลดค่าไฟให้ ยังอยู่ได้ ส่วนใหญ่จะพูดแต่เรื่องนี้ทั้งนั้นประธาน ไม่มีนายกนายขอตาสีตาสาใหญ่มีใหญ่มาคนไหนถามว่าเมื่อไหร่ จะแก้รัฐธรรมนูญ เมื่อไหร่จะทำประชามติ หรือผมอาจจะเป็นผู้แทนตลาดล่างท่านประธาน เพราะผมมาจากประชาชน แล้วผมสังกัดพรรคเพื่อไทย ที่มีหัวใจคือพี่น้องประชาชน เราเป็นพรรคการเมืองที่แก้ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจเป็นพรรคการเมืองที่แก้ปัญหาให้กับพี่น้องปากท้องมาด้วยดีตลอดเราว่างเว้นมาแปดปีผมไม่ต้อง ถือความยาวสาวความยืดอะไรหรอกครับ แต่ถามว่าเราให้ความสำคัญไหมกับเรื่องนี้ ให้ความสำคัญสุดๆเมื่อวานผมก็ไปออกรายการ วิทยุ ว่าเรื่องการทำประชามติเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้น พรรคเพื่อไทยเราเห็นด้วย เห็นด้วยอย่างยิ่งเพียงแต่ว่า มันยังมีความคิดที่ต่างกันอยู่เช่น เรายืนยันมาตลอด ในสมัยที่แล้วนี่ผมกับพรรคก้าวไกลเนี่ยเราอยู่ฝ่ายค้านด้วยกัน ท่านประธานไปเปิดเทปได้ ครูมานิตลุกขึ้นมาว่าผมเห็นด้วยกับการแก้ไขแก้หมวดหนึ่งหมวดสอง ผมไม่เห็นด้วย แล้วก็พรรคเพื่อไทยไม่เห็นด้วย แต่เพื่อ อีกพรรคหนึ่งบอกว่าเขาเอาด้วยเลยมีความต่างไม่สามารถที่จะเซ็นชื่อกันได้ ไม่เห็นร่วมกันไปดูหลักฐาน ไปดูความเป็นปรากฏการณ์เรื่องนี้แต่ไม่ใช่ออกมาใส่ร้าย นี่คือความต่างนะครับท่านประธาน แล้วบังเอิญพวกเราเนี่ย เราก็มีประสบการณ์ นะครับเราโดนปฏิวัติมาสองครั้ง ฉะนั้นเราก็ต้องอาศัยความรอบคอบ วันนี้ตั้งกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยที่มีท่านภูมิธรรมเวชยชัยเป็นประธานก็มีพรรคการเมืองมาร่วมทุกพรรค มีนักวิชาการมีบุคคลภายนอก นี่ยังน้อยใจอยู่อย่างเดียวแต่ไม่อยากจะพูดแต่ขออนุญาตได้เอ่ย น้อยใจว่าน้องๆพรรคก้าวไกลเนี่ย นะครับท่านผู้แทนพรรคก้าวไกลหรือตัวแทนพรรคก้าวไกลเนี่ยไม่ไป กลัวว่า เราจะเอาความชอบธรรม มาช่วยกันก่อนสิครับ มาแก้กันก่อนถ้ามันไม่ดีตรงไหนมันไม่สมบูรณ์ตรงไหนก็ค่อยว่ากันไป ท่านประธานเชื่อผมไหมในประเทศไทยตราบใดที่ยังมีมนุษย์ หรือยังมีคนเนี่ย ไม่มีเรื่องไหนมันราบรื่นหรอกครับ รัฐธรรมนูญแก้มาไม่รู้กี่ฉบับแล้วไอ้คนนั้นก็บอกว่าดีไอ้คนนี้ก็บอกว่าไม่ดี ผมก็บอกรัฐธรรมนูญเที่ยวที่แล้วดีบางส่วนบางส่วนก็อาจจะมีข้อบกพร่องบ้าง ถ้าไม่ดีทั้งหมดเนี่ยผมจะสมัครมาเป็นผู้แทนทำไม ผมมาเป็นผู้แทนภายใต้รัฐธรรมนูญปีสองพันห้าร้อยหกสิบ สองสมัยแล้ว ก็ค่อยๆทำเพราะตรงนี้ประเทศไทย นะครับมีหลายคนบอกว่า คับใจอยู่ยาก คับที่อยู่สบาย ก็ต้องไปหาอยู่ที่ที่สบายสิครับถ้าตรงนี้มันไม่ไม่สบาย นะครับ วันนี้เราต้องยืนอยู่บนโลกแห่งความเป็นจริง นะครับประเทศนี้ต้องยืนอยู่บนโลกความเป็นจริง นะครับเหมือนกับเที่ยวที่แล้วเนี่ย ในการเลือกตั้ง รัฐบาลเนี่ยไม่ใช่ไม่น้อยใจนะครับว่าพวกผมมาจับมือกับพวกเผด็จการบ้างเผด็จการกับอะไรท่านประธานนี่มาจากการเลือกตั้งหมดนะนี่ ประชาชนก็เลือกมาหมดในที่นั่งในสภาแห่งนี้ยังไม่มีสสโดยการแต่งตั้ง นะครับมาจากการเลือกตั้งทั้งนั้นแต่เราเห็นว่าอะไร ที่มันปลองดองกันได้อะไรที่มันแก้ปัญหาของประเทศได้อะไรที่ประเทศมันเดินหน้าได้เราก็ค่อยๆช่วยแก้วิกฤต เพราะพวกเราผ่านมาแล้วผ่านต้องเป็นรัฐบาลผ่านต้องเป็นฝ่ายค้านผ่านต้องนอนอยู่สนามหลวงท่านประธานก็ไปนอนอยู่กับผมผ่านเวทีราชประสงค์เราผ่านมาหมดแล้วนี่ยังโชคดีว่าวันนี้เรามีชีวิตยืนอยู่ได้ เราไม่ได้มาพูดเอาจากมันอย่างเดียวนะครับเราเอาภาคปฏิบัติเราเอาโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยมาเล่าให้ฟังด้วย นะครับว่าโลกความเป็นจริงมันเป็นอย่างนี้ นะครับบางทีจะได้แก้อยู่แล้วก็ติดขัดนู่นติดขัดนี่เหมือนประชามติวันนี้ หลายคนบอกว่า ไม่ต้องเข้าสภาได้ไหมผมบอกไม่ได้ สภาแห่งนี้เป็นสภาเหตุและผลเราต้องมารับฟังความคิดต่างของพรรคฝ่ายค้าน เพราะในสภาแห่งนี้มันมีสสประกอบไปด้วยสองฝ่ายคือฝ่ายรัฐบาลกับฝ่ายค้านเราก็ฟังเขาดู แต่เราก็มีเหตุผลของเราเพราะบางครั้งผมก็อดน้อยใจไม่ได้ท่านประธาน อาทิตย์ที่แล้วที่ผมได้ลุกขึ้นนี่เป็นประเด็นใหญ่นะครับเราอภิปรายเรื่องของ เด็กไร้สัญชาติเด็กของการศึกษา ก็มีมือดีไปลงใน ติ๊กต็อก ลงนู่นว่าพรรครัฐบาลไม่ให้ความสำคัญไม่แก้ไม่เอาด้วยไม่ใช่ เรามีกรรมาธิการการศึกษาสภาผู้แทนเรามีกรรมาธิการอยู่สามสิบห้าคณะ อะไรที่มีความจำเป็นที่จะต้องเอาไปทำก็ให้คณะนั้นไป เพราะการทำมาตั้งกรรมาธิการแต่ละคณะนี่มันหมดเงินไป สองสาม ล้านนี่เราก็ประหยัดงบกลับมาเรื่องประชามติ ทำประชามติครั้งหนึ่งประธานหมดไปต่ำกว่า ห้าพัน ล้าน แล้วเราก็ศึกษาดูแล้วนี่ถ้าเราทำสามสี่ห้าครั้งนี่มันหมดไป หลายหมื่นล้านบางคนบอกไม่เป็นไรมันพูดได้ ผมกำลังจะนั่งรออยู่เหมือนกัน ว่าคนที่พูดเวลาปฏิบัติดิปฏิบัติได้ตามข้อเท็จจริงหรือไม่ มันไม่ได้ของสนุกนะครับไอการพูดมันพูดสนุกเพราะผมก็พูดในสภามาตั้งแต่ปีสี่สี่ วันนี้ปีหกหกท่านประธาน ทั้งโดนก็ปฏิวัติบ้างฝ่ายค้านบ้างก็หลายสิบปีมาแล้ว บางครั้งพูดเอามัน สนุก แต่ข้อเท็จจริงปฏิบัติไม่ได้ แต่ประธานเห็นลูกเวลามันร้องไหมมันอยากจะได้นู่นอยากจะได้นี่อยากจะได้นั่นแต่มันไม่รู้มันบอกว่าพ่อกับแม่มันเนี่ยคิดจนปวดหัวหมดแล้วว่าอะไรสามารถให้ลูกได้บ้างอะไรทำให้บ้าง นะครับผมอยากให้เห็นนะครับท่านประธานว่า พรรคเพื่อไทยแล้วก็ปีกของรัฐบาล ทุกพรรคเขาอยากแก้แต่หลายหมวด ที่เขามองแล้ว ว่ามันไม่เหมาะเขามองแล้วมันไม่ใช่เรื่องที่เราจะไปแตะเราไปยุ่งเช่นหมวดหนึ่งหมวดสองเนี่ยเราสงวนไว้ แต่เรื่องอื่นไม่ใช่ว่าเราสมอง มีแต่ขี้เลื่อยนะครับ นี่เป็นผู้แทนตั้งแต่ปีสี่สี่นะบางคนยังเรียนอยู่ชั้นประถมนะครับท่านประธาน เรารู้ปัญหาความเหลื่อมล้ำเราเข้าใจ นะครับ ความช่องว่างระหว่างข้อกฎหมายความไม่ได้รับความเป็นธรรมปัญหาที่ดินปัญหาอะไรนี่เราเข้าใจครับแต่เราก็ค่อยแก้เราต้องทำแบบไทยครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปมาร่วมไม้ร่วมจับมือก่อนจะลงนี่ก็อยากเห็นว่าทางซีกอีกซีกหนึ่งนี่อยากมาอยู่ในคณะกรรมการ แล้วไปกดดันคณะกรรมการท่านประธาน ว่าให้รีบดำเนินการทำ เพื่อจะส่งเข้ามาในสภาไอ้นี่ผ่านวันนี้ไปแล้วนี่มันก็ไม่จบ ส่งให้รัฐบาลไม่ได้เพราะในกฎหมายมันเขียนไว้ชัดเจนว่าต้องส่งให้สว แล้วก็ด่าสวก็อยู่ทุกวันอย่างนี้นี่ เขาใจผ่านหมดครับแต่ผมด่าประธานทุกวันประธานจะคุยกับผมด้วยหมดครับประธานต้องหาเพื่อน นะครับเมืองไทยมันต้อง มีมิตรมีเพื่อน ฉะนั้นผมอยากกราบเรียนกับพี่น้องที่อยู่ทางบ้านที่ฟังก็ดีว่าพรรคเพื่อไทยและพรรครัฐบาลเรามีความตั้งใจสูงแต่มันมีข้อจำกัด แต่จะทำให้ไวที่สุดเพราะเราก็เป็นสัญญาประชาคมไว้กับชาวบ้านกับพี่น้องประชาชนเขาเลือกผมมานะครับประธาน ผมก็ไม่ได้แต่งตั้งนะครับเหมือนคนอื่นเขาเลยครับ นะเลือกมาเยอะด้วยนะเลือกผมในเขต นะครับ ว่าเราก็จะแก้ปัญหาอย่างนี้พร้อมกับแก้ปัญหาเรื่องปากท้องแก้ปัญหาต่างๆที่มันมีปัญหากับพี่น้องล้วงกระเป๋าซ้ายเจอจะสตังค์ล้วงกระเป๋าขวาเจอสตังค์ไม่ใช่ล้วงซ้ายเจอมาตราเก้ามาตราสิบล้วงขวาเจอมาตราสิบเอ็ดแล้วไปซื้อของในตลาดได้ไงครับท่านประธานนะปัญหาปากท้องเป็นเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งครับเพราะผมมาเป็นผู้แทนในแนวนั้นแต่ในฐานะที่เป็นนักประชาธิปไตยคนหนึ่งก็ไม่ใช่ว่าจะขัดขวางแต่อยากเห็นทำครั้งเดียว นะครับรัฐบาลก็อาสามาแล้วถ้ารัฐบาลไม่อาสาวันนี้สิครับ ผมจะช่วย ลุกขึ้น ตำหนิ ติเตียนรัฐบาลชุดนี้ด้วยถึงแม้ว่าอยู่พรรครัฐบาลแต่นี่เขาทำอยู่แล้วเราไม่ต้องจำเป็นต้องทำกันหลายครั้งหลายคราแล้วครับมาช่วยกันประคับประคองแล้วว่ามันเป็น ประชามติให้มันเป็นรัฐธรรมนูญที่สมบูรณ์แล้วแก้ไขได้ไม่เหมือนกับรัฐธรรมนูญปีหกสิบครับขอบพระคุณมากครับท่านประธานครับ